โอเคครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับช่องลูก้าอีกเช่นเคยนะครับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะไปแกล้งพี่ข้าวอีกแล้วนะครับโดยผมจะแกล้งพูดคำว่าได้ครับแล้วก็โอเคนะครับเรามาดูอาการของพี่ข้าวกันนะครับว่าจะหัวร้อนว่าจะฮาว่าจะปั่นว่าจะเกรียนแค่ไหนนะครับฝากคนดูกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วไปชมคลิปกันเลยครับ Let's go ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับวันนี้นะครับลูก้ามีสิ่งดีๆมาแนะนำทุกคนนะครับนี่เลยนะครับเกม Happy Dummy นะครับดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับดาวน์โหลดฟรีไม่เสียตังค์นะครับทุกคนใครอยากมีตังค์เติมเกมนะครับอย่าลืมคลิกลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างช่องเลยนะครับเกม Happy Dummy นะครับเป็นเกมสะสมเหรียญสะสม coin นะครับทุกคนวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมใหม่มาแนะนำนะครับกิจกรรมลอตเตอรี่และกิจกรรมไก่ชนนะครับทุกคนเป็นกิจกรรมที่สะสม coin ได้เยอะนะครับทุกคนพอเราสะสมเหรียญ coin ครบแล้วนะครับอันดับแรกนะครับไปที่แลกเลยนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็กดแลก TM นะครับก็จะมีบัตรขึ้นมาประมาณนี้นะครับอันนี้คือผมแลกเสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ
ว่าแต่เธอสบายดีปะ
ครับ
ถ้าอย่างนี้เขาถามเธอสบายดีไหมเธอตอบครับเขาจะรู้กับเธอไหมเนี่ย
ครับ
เธอไม่งกวนส้นตีนว่ะ มีคนประวันอ่ะ
เค
เออ กินข้าวยังอ่ะวันเนี้ย
เค
ที่เขามาชวนเธอเล่นเกมอะเธอเป็นใบ้เหรอตอบได้แต่คำสองคำเนี่ยฮะ
อืม ครับ อืม
เธอแม่ง เธอไม่คิดถึงเขาบ้างเหรอ
ได้
เขาไม่ค่อยคิดถึงเธอเลย รู้ปะ
ครับครับ
ฉันจะหงุดหงิดแล้วนะ
<chuckles> ครับ
เหมือนคนแบบโดนตั้งโปรแกรมมาให้พูดอยู่สองคำอ่ะเธอเธอเข้าใจอารมณ์ว่าเธอเป็นคนไม่ใช่หุ่นยนต์อ่ะ
ได้
ได้เลย ต้องมีเข็มด้วยไหม
ครับ ครับ
เขาจะถามเธออีกทีนึงนะ ว่าเธอคิดถึงเขาไหมเธอรักเขาหรือเปล่า
ครับได้
ถ้าถามว่าเธอรักเขาไหม
ได้ครับ ได้ครับ
ไม่ใช่ให้มาตอบเขากับได้เนี่ย
อืม
เธอแม่งตอบไปตรงคำถามอ่ะ
ครับ
เหมือนคนกวนส้นตีนตลอดเวลารู้ตัวไหม
ครับอุ๊ย
นั่นไงเธอ อุ๊ยอะไร
อืม
ตาย อุตส่าห์ เฮ้ย วันนี้จะคุยกับเธอรู้เรื่องไหม
ครับ
ครับอะไรเล่า
เค
นี้ก็คงไม่ได้คำตอบหรอกเอาจริงแล้วอ่ะเธอแม่งก็คงไม่รักเขาหรอกเธอถึงแบบไม่ตอบเขาอ่ะเธอตอบได้แต่คำว่าได้กับครับอ่ะ ทั้งๆที่แบบเขาโคตรรักเธอเขาโคตรคิดถึงเธอเลยแต่แบบเธอก็ตอบได้แต่สองคำอ่ะ
ครับ
แต่เธอไม่อยากคุยกับเขาอ่ะ เขาทำอะไรผิด
ครับ
เขาทำอะไรผิด
ได้
ได้อะไร เธออย่ามากวนตีนดิ
ได้
ไม่ได้ไม่ดงไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ คุยกับเธอแม่งโคตรเหนื่อยอ่ะ
ได้
เธอจะตอบแค่สองคำนี้ใช่ปะ
เค
ใช่สิ เธอมันไม่รักเขานี่
ครับ
ถ้าเธอรักเขาเธอจะตอบมากกว่านี้อ่ะ
ครับ
เธอมีคนอื่นใช่ไหม
ได้
เธอต้องมีคนคุยใหม่แน่เลยอ่ะเธอไม่ได้คุยกับเขาแค่คนเดียวใช่ปะ
เค
มันคงมาเคอะไรเราเธอ เขาถามเธอว่าเธอได้คุยกับคนอื่นไหม
เค
ไม่เคเว้ย
ได้
อ่ะ เคเลยเธอถ้าเธอจะตอบแค่นี้อะนะ
เค
เขาไม่เล่นกับเธอแล้ว
อ่าโอเค
เออแล้วแต่เธอเลย
อย่าได้
โอ้ย ตายแล้ว
ครับ
อุ๊ย เธอไม่เจอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะแบกเธอเอง
เค
ไม่เจอกันนานอ่ะไม่เจอกันนานเธอก็กวนส้นตีนโคตรเยอะเลยนะ
ครับ
ฉันจะตอบให้สองคำนี้จริงๆใช่ปะ
เค
โอเคเขาไม่คุยกับเธอแล้วแม่
ครับ
เออแล้วแต่เธอเลย แล้วแต่เธอเลยถ้าเธอจะตอบแค่นี้แบบไม่ได้เล่นกันตั้งนานอ่ะเธอตอบได้แค่นี้หรอ
ได้
เธอแม่งมาไม่คิดถึงเขาบ้างเลยอ่ะ
เค
ถามจริงเหอะเธอเคยมีเขาอยู่ในนั้นบ้างไหม
ได้
ได้อะไรเหรอเธอ
อุ้ย
มัน
อืม
ขอสาระ
อุ้ย โอเค
อ๋อมันมีหลายตัว
ครับ
เธอต้องเอามันแล้วปะ
โอเค
เธอมันมาแล้วนะ
เอ้า ได้ครับโอเค
วิมันซ้ำศพเธอเขาไม่ยอม
ครับ
เอ เอ เอเลย
ครับ
มันตีนแหละอืม มันตีนแหละเธอ
ได้
เธอรักเขาไหม
โอเค
ไม่คุยกับเธอแล้วเนี่ย
ครับ
งอนเธอแล้วนะ
อย่า
เธอไม่คิดจะงอนเขาบ้างเลยเหรอ
ได้
ได้คืออะไร
จะตาย
นี่ มันตายแล้วอ่ะ เพื่อนมันมาแล้ว
First blood.
นี่มีตัวอยู่ในบ้าน
ครับ
ใช่
เค
ชนะแล้ว
ได้
ได้เลยคือเขาไม่คุยกับเธอเลยถ้าจะเขาจะชวนเธอเล่นเกมแล้วเธอจะตอบแค่นี้อ่ะ
เอ๊ะ
เธอเขาถามจริงๆนะเธออยากคุยกับเขาบ้างปะ
เค
แบบเธอจะไม่ตอบเธอจะไม่บอกรักเขาบ้างเหรอหรือแบบบอกคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเธอจะตอบแค่นี้นะนั้นเราก็ไม่ต้องมาเล่นกันอีกแค่นั้นแหละ
เอา เอาคนดูเตะออกจากกลุ่มเฉย เอ้า